สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมา เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างชิ้นงานศิลปะจากวัสดุเหลือใช้นะคะ สำหรับบางคนที่ยังคิดชิ้นงานไม่ออกนะคะวันนี้ครูมีตัวอย่างในเรื่องของการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ในการสร้างชิ้นงานนะคะอย่างชิ้นงานแรกนี้นะคะเนี่ย จะเป็นขวดเปล่าเป็นขวดน้ำหอมปรับอากาศนะคะที่มันหมดแล้วเนี่ย นักเรียนก็เอาเก็บไว้ แล้ว นักเรียนนำวัสดุต่างๆที่มันเหลือใช้ก็คือพวกดอกไม้ต่างๆจากแจกันที่แบบมันอาจจะเก่าแล้วนักเรียนก็เอามาใช้ในการตกแต่ง มันก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะอะไรที่มันเป็นขวดต่างๆเนี่ยนักเรียนก็เอามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะอย่างอันนี้ นอกจากจะมาใส่ส่วนประกอบในเรื่องของน้ำดอกไม้น้ำเศษวัสดุที่เหลือใช้มาตกแต่งแล้วนะคะถ้านักเรียนมีฝีมือในการวาดรูปนักเรียนก็วาดรูปลงไปนะคะแล้วก็เอามาใส่ดินสอปากกาอะไรต่างๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องของขวดแก้วต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องของ กระป๋องน้ำ อัดลมกระป๋องผลไม้กระป๋องอะไรต่างๆที่เป็นอาจจะเป็นปากกระป๋องอะไรก็ได้ที่นักเรียนทานหมดแล้วนักเรียนก็นำกระป๋องเนี่ยมาล้างให้สะอาดทำความสะอาดแล้วก็นำมาใช้ในการสร้างชิ้นงานอย่างชิ้นนี้ เวลาเรามาทำก็คือเอาไม้เป็นไม้ที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยไม้กระถินไม้อะไรที่มันแห้งแล้วนักเรียนตัดให้มันเท่ากันแล้วเอามาติดกาวหรือใช้ปืนกาวทา แล้วก็เอาชิ้นไม้เนี่ยแปะลงไปนะคะก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้มา ได้ประโยชน์ของชิ้นงานใหม่ก็คือมาทำเป็นเชิงเทียนมาทำเป็นที่ใส่ เทียนหอมเห็นไหมคะ ต่อไปเนี่ย ก็เอามาสร้างใช้เป็นที่ใส่อุปกรณ์การเครื่องเขียนต่างๆนะคะส่วนชิ้นนี้ เป็นงาน ที่ได้มาจากกระดาษก็คือเอากระดาษมา แช่น้ำ แล้วก็พยายามขยำให้มันเละแล้วก็เอาไปผสมกาวแล้วก็มาปั้นแล้วก็พ่นสีก็จะเป็นชิ้นงานศิลปะออกมาอย่างหนึ่งนะคะต่อไปเราจะมาดู ชิ้นงาน ส่วนนี้ก็คือเป็นชิ้นงานที่มันเหลือใช้ เช่นเนี่ยตัวนี้นะคะ ครูทำมานานแล้วตอนนี้มันเก่าแล้ว ข้างในเนี่ยจะเป็นกล่องกระดาษแข็งนะคะนักเรียนก็เอากระสอบ นะคะมาทากาวแล้วก็แปะแล้วหลังจากนั้นก็เอาผ้าเนี่ย มาทำตกแต่งขอบให้สวยงามและหลังจากนั้นก็นำกระถางต้นไม้เนี่ยลงไปใส่ เห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นงานที่สร้างชิ้นงานออกมาได้สวยอย่างหนึ่งส่วนตะกร้านี่เหมือนกัน ตะกร้าเนี่ยเวลาเราซื้อมามันก็จะเป็นตะกร้าแบบธรรมดาล้นๆเราก็เอาชิ้นงานที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเป็นกระถางต้นไม้สวยๆใส่ลงไปแล้วเพื่อไม่ให้มัน โล้นๆหรือว่ามองแล้วมันไม่สะดุดตานักเรียนก็เอาริบบิ้นผ้าเนี่ยมาพันทำให้เกิดสีสันขึ้นมา ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นงานไม้นะคะ ก็เป็นงานไม้ที่ข้างในก็จะเป็นขวดแก้ว เราก็ใช้วิธีการทากาว แล้วก็เอาไม้มาแปะ แล้วก็หลังจากนั้นทาสี ส่วนตรงนี้เป็นก้านมะยมนะคะเนี่ย เป็นก้านมะยม ตอนที่มันสดๆเราก็มาพันกับไม้ให้มันเป็นเกลียว แล้วก็ตากไว้ให้แห้ง หลังจากนั้นก็เอามาใช้ในการตกแต่ง ส่วนตัวนี้ก็เกิดจากแก้วกาแฟค่ะ เราก็ใช้ปืนกาวเนี่ย เอากาวเนี่ยหยดลงไปให้รอบๆ หลังจากนั้นก็เอาสีทองมาทา แล้วข้างในอ่ะมันเป็นพลาสติกอยู่แล้วนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ หลังจากนั้นเราก็มาเป็นใส่ผู้ด่างหรือมาทำเป็นแจกันอะไรตกแต่งห้อง อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เอามานำเสนอให้นักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างชิ้นงานนะคะ หวังว่าตัวอย่างงานที่ครูนำมาเสนอนักเรียนเนี่ยมันคงมีประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางในการสร้างชิ้นงานของนักเรียนได้นะคะครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ